สวัสดีครับ ครูหนุ่มคริสเตียนPingPong นะครับครูหนุ่มไม่ใช่ผู้นำหรือนักเทศน์นะครับ แต่ว่า วันนี้ก็จะมาประกาศความจริง ของชีวิตนะครับ ที่ มนุษย์เรา หลายคนยังไม่รู้นะครับผม บางคนคิดว่ามนุษย์เราเกิดจากวิวัฒนาการนะครับ เป็นลิง เป็นสัตว์เลื้อยคลาน เป็นสัตว์เซลล์เดียว แล้วก็ พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แต่บางคนก็ คิดเยอะไปกว่านั้นนะครับ ว่าเราอาจจะมาจากดาวอื่นหรือ มาจากกาแล็กซี่อื่นนะครับ ที่แบบเป็นมนุษย์อวกาศที่มาแพร่พันธุ์ เหมือนกับยังหนัง special sci-fi แบบ หนังข้ามมิติอะไรเงี้ย แล้วก็มีความเชื่อหนึ่งนะครับ ว่าเรามาจากภพชาติเดิม เราเกิดเป็นไก่ เกิดเป็นกบ เกิดเป็นปลา เราเกิดเป็นต้นไม้นะครับ แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดเป็นนายก แล้วก็มาเป็นนายกในร่างของนายขอ แล้วก็เป็นนายกในร่างของนายขอนายคอเลยครับ ก็จะเป็นหลายทฤษฎีนะครับ เวียนว่ายตายเกิดหนึ่ง มาจากต่างดาวสองสาม มาจากสัตว์เซลล์เดียววิวัฒนาการขึ้นเป็นสัตว์เลื้อยคลาน เป็นสัตว์บกเป็นลิงแล้วก็เป็นคน แต่ทฤษฎีแรกนะครับ ทฤษฎีของ DNA ก็ทำลายความเชื่อของการวิวัฒนาการนะครับ ว่า เวลาวิวัฒนาการกลายเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ มันก็จะแย่ลงนะครับ หรือว่า ก็จะเป็นเซลล์ที่ตายนะครับ การกลายพันธุ์เลยครับ ไม่มีทางที่จะวิวัฒนาการสูงขึ้นแบบ จนมีสติปัญญา มีมโนธรรม มีจิตสำนึก อย่างที่สองก็คือ ถ้าเราเป็น เอเลี่ยนที่มาจากต่างดาวจริงๆนะครับ ดาวดวงนั้นก็ต้องมี มนุษย์ผู้แรกก่อนจะมาอยู่ดาวโลกเราใช่ไหมครับ แต่จากวิทยาศาสตร์ที่ยุคปัจจุบันนี้ ไปหาดวงดาวดวงไหนที่มีความชื้น มีอุณหภูมิ มีอาหาร มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนโลกไม่มีนะครับ แม้แต่ดาวที่อยู่ใกล้อย่างดาวอังคารหรือ ดาวศุกร์ดาวเสาร์ไม่มีดาวที่ไหนที่สิ่งมีชีวิต ไม่ใช่ แม้แต่มันไม่ได้แม้แต่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ พืชก็อยู่ไม่ได้ สัตว์ก็อยู่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่เป็นแอนตี้ไครสต์นะครับ คิดว่า ถ้ามนุษย์หายไปหรือ มนุษย์ ล้ม ล้างเผ่าพันธุ์ก็จะคิดว่ามาจากน้ำมือของเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวนะครับ อย่างที่สาม คิดว่าเรามาจากภพชาติเก่า มีความเชื่ออย่างบางความเชื่อสอนสุดโต่งนะครับว่าเอาดินจิ้ม เอามือนิ้วจิ้มดิน ก็จะไปเจอเถ้ากระดูกธาตุของชาติที่แล้วของตัวเอง ความเชื่อนี้นะครับทำให้เราไม่มี ต้นกำเนิดแล้วก็ไม่มี บทสุดท้าย เพราะว่า เรามาจากชาติที่แล้วกี่ร้อยกี่พันชาติอย่างนี้นะครับ ทำให้คนไม่คิดว่าจะต้อง รักษาชีวิตรักษาจริยธรรมเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปเกิดใหม่ เดี๋ยวก็มีชาติหน้า เดี๋ยวก็ทำบุญไปให้คนใน นรกในยมโลกเอากงเต็กเอาบ้านเอารถไปให้ ทุกคนไม่เชื่อกฎแห่งกรรมแล้วก็คิดว่า ชาติหน้า มีจริงให้เจอกันชาติหน้าได้ไปใช้กรรมอะไร ทำให้คนเรา จริงๆความเชื่อที่มาจากพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับเป็นความเชื่อที่มีเหตุผลที่สุดแล้วก็เป็นความจริงนะครับ แม้ท่านที่ฟังผมตอนนี้อาจจะไม่เชื่อนะครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์เราจากผงกลีดินโดยพระหัตถ์ของพระองค์ พระเจ้าสร้างพืชและสัตว์โดยคำตรัสโดยการเนรมิต การตรัสโดยพระโอษฐ์ มีนกมีปลามีพืชมีสัตว์มีภูเขามีดวงสว่างแต่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่พระเจ้า ทรงปั้นด้วยพระหัตถ์แล้วก็ระบายลมปราณเข้าทางจมูกแล้วก็สร้างให้เป็นชายและหญิงนะครับ ผู้หญิงออกมาจากกระดูกซี่โครง ซี่หนึ่งของผู้ชายในพระคัมภีร์ปฐมกาล แต่ว่าผู้ชาย คนต่อไปก็ต้องเกิดจากครรภ์ของ สุภาพสตรีผู้หญิงนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลิง เป็นยีราฟเป็นม้าเป็น กวางทุกอย่างก็มีพ่อแม่พันธุ์เป็นสัตว์ชนิดนั้นนะครับไม่มีวิวัฒนาการที่สูงขึ้น พันธุ์ที่ใกล้เคียงก็มีแค่ สิงโตเสืออย่างนี้ครับมีลา มีไม้นะเป็นล่อ แต่ว่า วิวัฒนาการที่สูงแบบ กบกระต่ายลิงคนยีราฟไม่มีทางที่จะเป็นเชื่อมสายวิวัฒนาการกันได้เลยนะครับในความเป็นจริงในหลัก DNA หลักการถ่ายทอดทางยีนนะครับผม แล้วก็ถ้ามนุษย์เรา ตามพระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้ว่าเราถูกสร้างมาโดยพระหัตถ์ของพระเจ้า แน่นอนเราก็ต้องมีจิตสำนึกดีชั่ว เราจะไม่ข่มขืนคนในครอบครัวเดียวกัน เราจะไม่ ฆ่าพ่อแม่ฆ่าลูกฆ่าสามีภรรยา เราจะไม่ ใช้สารเสพติดหรือ ไปรังแกคนที่อยู่เซเว่นอะไรเงี้ยครับ ถ้าเรามีจิตสำนึกแต่จิตสำนึกเราอ่อนลงแล้วก็อ่อนแอลงแล้วก็ทำให้มีความชั่วร้ายมากขึ้นอย่างหนึ่งก็คือเราอยู่ภายใต้การ ครอบครองของวิญญาณชั่วซาตาน ซาตานมันมาในอะไรครับ สิ่งที่เรารักเคารพบูชาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพเป็นอิฐหินปูนไม้ที่เราจับต้อง ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เรารัก กีฬาการงานการเงินลูกภรรยา ไม่ว่าจะเป็น สื่อลามกอนาจารต่างๆที่ซาตานต้องการใช้เรื่องเพศในการทำลายมนุษย์นะครับ แล้วก็ยาเสพติดต่างๆที่ซาตานต้อง ทำลายให้ปั่นให้สมองมนุษย์สับสนวุ่นวายแล้วก็เกิดความชั่วร้ายมากมายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาบ้ายาอียาเค ฝิ่นกัญชาเฮโรอีนทุกอย่างนะครับยา แล้วก็ มารซาตานมันอยู่ใน เทพผู้ครองในไสยศาสตร์นะครับ ในยันใน ทรงเจ้าเข้าผีเทพเจ้าต่างๆที่คนเอาไปสักการะบูชา แล้วก็การพนันนะครับทำให้คนโลภ เห็นเงินเห็นอยากได้เงินทำให้มิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์อะไรเกิดขึ้นมากมายเลยเพื่ออยากได้เงินมาตอบสนอง มารซาตานมันอยู่ในการพนัน หวย ไพ่ไฮโล การพนันฟุตบอลนะครับ และซาตานก็อยู่ใน สื่อโซเชียลทุกรูปแบบที่เราใช้แล้วก็เราสื่อสารกันทุกวันนี้นะครับมารซาตานอยู่ในนั้น แล้วก็มันต้องการให้เราไม่นมัสการพระเจ้าหรือนมัสการสิ่งอื่นแทนพระเจ้าแล้วก็ให้เราตกนรกและก็ตายจากโลกนี้ไป แยกขาดจากพระเจ้านิรันดร์ และสุดท้าย มันรู้ว่ามันจะต้องถูก จองจำในขุมนรกเช่นเดียวกันก็เลยต้องการที่จะ ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยแล้วก็นำคนตกนรกไว้สุดแต่พระเจ้านะครับมีทางที่จะรักมนุษย์เรา พระเจ้ามีทางที่ จะช่วยเรา พระเจ้าก็เลยลงมาประสูติเป็นบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์ ตายบนไม้กางเขน เพื่อให้เลือดแห่งการชำระของพระองค์ นำให้คนที่เชื่อวางใจ ได้ ถูกตรึงตายฝ่ายความบาป แล้วก็มีชีวิตใหม่มีชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์ เหมือนกับครั้งแรกที่พระเจ้าสร้างเราในสวนเอเดนมีความอุดมสมบูรณ์มีความรักมีความสุขมีความพอดีพอเพียง พระเจ้าหยิบยื่นข้อเสนอนะครับเหมือนการ์ดเชิญ ไปงานวันเกิดเหมือนการ์ดเชิญไปงานแต่งให้ท่านทุกคนถ้าท่านใส่ซองไปท่านก็ไม่ได้ไป ถ้าท่านฝากคนนั้นไปไปอวยพรแสดงความยินดีท่านไม่ได้ไปแต่พระองค์เชิญท่านเองเป็นรายบุคคล ผ่านทางการ์ดไปอยู่บ้านสวรรค์วิลล่า ถ้าท่านเชื่อต้อนรับกลับใจกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้า ตามนี้ แล้วท่านจะเป็นบุตรของพระเจ้าและ ได้รับ มรดกในสวรรค์สถานนิรันดร์ครับ ให้ท่านสงบใจหลับตาอธิษฐานนะครับแล้วก็พูดตามผมทีละประโยค ในเวลา1 นาทีนะครับ ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ลูกได้ยินเรื่องราวของพระเจ้า เกิดความเชื่อ ลูกเป็นคนบาป และไม่สามารถรอดพ้นจากนรก จากความตายได้ ขอพระองค์ทรงยกโทษ รับบาปที่ลูกทำ โปรดปกป้องลูกจากซาตาน จากโชคชะตาราศี อวยพรลูกในสุขภาพ การเรียน การงาน ครอบครัวและอนาคต ขอเป็นบุตรพระเจ้าและเป็นประชากรสวรรค์ อธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ถ้าท่านอธิษฐานตามข้าพเจ้าอย่างเมื่อกี้นะครับ ด้วยความจริงใจ ชื่อของท่านจะอยู่ในสวรรค์ และท่านสามารถทักเข้ามาคุยกับข้าพเจ้าได้ผ่าน inbox แล้วก็คอมเมนต์ใต้ YouTube นี้นะครับ TikTok นี้นะครับ พระเจ้าอวยพรครับ